Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. I thank God.
เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นศิลปินในคริสตจักรเนี่ยที่ไม่ได้รู้จัก เพียงแค่เรื่องของความสามารถ แต่เราจะต้องเป็นที่รู้จักในเรื่องของการที่เราเดินติดตามพระเยซูคริสต์ เมื่อคนเห็นชีวิตของเราเนี่ย เขาไม่ได้ชื่นชมเราเพราะว่าเรามีความสามารถที่ดี แต่เขาชื่นชมเราเพราะว่าชีวิตที่เปลี่ยนเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับวันนี้ถามตัวเองว่าเรารักคนมากขึ้นไหมเราอดทนมากขึ้นไหมพี่น้องครับ ของประทานฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ตัวกำหนดความเติบโตของคริสเตียนนะฮะ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ฉันเทศนาได้ฉันร้องเพลงได้ฉันเล่นดนตรีได้เพราะฉะนั้นฉันเก่งกว่าคนอื่น ของประทานรากศัพท์คือคำว่า charis มันเป็น grace ที่มาจากพระเจ้า นะฮะเราไม่สมควรที่จะรับแต่พระเจ้าให้มาด้วยพระคุณของพระองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยของประทานไม่ใช่ตัวกำหนดการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน แต่ผลพระวิญญาณในชีวิตของเราเมื่อเรายอมจำนนแด่พระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนเราเราเป็นคนที่อดทนมากขึ้นเป็นคนที่รักคนมากขึ้นของ ผลพระวิญญาณ9อย่างในชีวิตของเราเติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเติบโตฝ่ายวิญญาณจะถูกวัดด้วยการที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องแวมทุกคนนะครับเป้าหมายในการทำภารกิจแวม ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก่งกว่าทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะต้องดูโดดเด่นกว่าข้างนอกมันไม่ใช่สิ่งที่เราเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายสูงสุดคือเราอยากเห็นทุกคนในภารกิจของเราเป็นเหมือนอย่างพระเยซูมากขึ้นวันต่อวัน น้องเอเมนไหมครับ เราจะอยากจะเห็นทุกคนได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าได้เติบโตรู้จักพระเจ้ามากขึ้นทุกทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการที่เรารับใช้พระเจ้าในงานแวมเนี่ยมันเป็นงานที่เสียสละ บางทีวันนี้พี่น้องหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันรับใช้ใน <laughs> ministry ที่ไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งโอ้บางคนเข้ามาด้วยท่าทีที่แบบโอ้ฉันจะต้องแบบอยากปล่อยของเงี้ยอยากปล่อยของอะไรประมาณนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่การปล่อยของพี่น้องมันเป็นการรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นงานเล็กงานใหญ่งานน้อยงานไม่น้อยเราไม่เกี่ยง ผมชอบคำหนึ่งในภาษาอังกฤษคือ whatever it takes อะไรก็ได้ที่เราทำได้พี่น้องทำเลย ผมแบ่งปันเสมอว่าผมเริ่มงานนมัสการเนี่ยไม่ใช่การเป็นผู้นำนมัสการนะฮะผมเริ่มทำงานนมัสการจากการที่เป็นคนฉาย เนื้อเพลง แล้วก็ทำหลายปีเลยเป็นคนทำงานฉายเพลงเนื้อเพลงแต่ก่อนเราไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะเราก็ใช้แผ่นใสนี่แหละครับ <laughs> พี่น้องจำได้แผ่นใสแผ่นใสเขียนแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ฉายแสงแล้วก็ ทุกอาทิตย์ลบออกแล้วก็ทำใหม่ เพราะฉะนั้นผมเชื่อจริงว่าพระเจ้าทรงใช้ทุกๆคนได้ ถ้าเราไม่เกี่ยงงาน ถ้าเราไม่เป็นคนที่เล่นตัว ในความเป็นจริงแล้วทุกคนถูกเรียกมาเป็นบุตรของพระเจ้า และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เอเมนไหมครับ?